ในยุคที่ ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนมีใจงามเขาก็มี แต่เขาไม่สามารถ จะเอาธรรมะตั้ง 84,000 ข้อมาขยายความนะให้กับชาวโลกได้ อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขามีปัญญาเพียงแค่10 ข้อ ก็สามารถทำให้โลกเป็นสุขได้ ก็สิ่งเหล่านี้ล่ะ จากกุศลกรรมบท10ก็ตกทอดกันมาแม้ในพุทธศาสนาที่เป็นร่องรอยอยู่ มาถึงจนกระทั่ง ยุคของพวกเราเนี่ยจากกุศลกรรมบท10ก็มากลายเป็น ทศพิธราชธรรมบ้างเหล่านี้เป็นต้น ก็ ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดของเรา สร้างชาติไทยขึ้นมาก็อาศัย ธรรมะของวินัยนะเอามาปรับใช้ แล้วธรรมะทั้งวินัยทั้งหมดนั่นแหละ สรุปแล้วก็เนี่ย สะอาดกับระเบียบ พระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะขุนรามนะขึ้นเทศเองเลยแหละ ก็สร้างสุโขทัยขึ้นมาได้ อยุธยาก็เหมือนกัน ก็มาด้วยอย่างนี้แหละ สะอาดกับระเบียบ อยุธยาอยู่ได้400 ปีมีขึ้นขึ้นลงลงในระหว่างนั้น ทำไมมันขึ้นทำไมมันลง อ๋อช่วงไหน พระมหากษัตริย์ที่มีทศพิธราชธรรมเช่นพระ ขุนรามคำแหงนั้นน่ะขึ้นครองอ่ะบ้านเมืองก็เจริญอยุธยาก็รุ่ง ถ้าช่วงไหน ไม่เข้าท่าเข้าทางเอากรุงแตกถึง2 ครั้งเนี่ย มันก็มากันอย่างนี้แหละ ถ้าไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเป็นตัวตั้งมันก็ขึ้นขึ้นลงลงกันนะ ครั้นมาถึงรัตนโกสินทร์ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกท่านก็ นั่นนะปฐมบรมกษัตริย์ท่านก็เอา ก็เอาธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นตัวตั้ง แล้วก็สร้างกรุงรัตนโกสินทร์มาจนกระทั่งมาถึงพวกเราในยุคนี้ มันก็มากันอย่างนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าลูกหลานไทย ยังรักษาธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เอาธรรมะและวินัยเป็นตัวตั้ง ไม่ว่าฝ่ายฆราวาส หรือว่าฝ่ายสงฆ์ ปกครองดูแลกันด้วยธรรมวินัย หรือปกครองดูแลกันด้วย ความสะอาดความเป็นระเบียบทางกายวาจาใจ มั่นใจได้ว่า นะมั่นใจได้ว่า ประเทศไทยไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรอีกเท่าไหร่ ฝ่าไปได้ทั้งนั้นแหละ เพราะ เมื่อสมัย มีการล่าเมืองขึ้น บูรพมหากษัตริย์ของเรา ของ ราชจักรีวงศ์นี่แหละก็อาศัยสิ่งเหล่านี้ ความมีพระทัยสะอาดความมีระเบียบของพระองค์ท่าน นำประชาชนฝ่าวิกฤต แล้วก็รักษาบ้านรักษาเมือง มาได้ถึงกระทั่งพวกเรา อยากถือโอกาสเล่าข้อความบางอย่าง ตอนที่ประเทศไทยวิกฤต สมัยรัชกาลที่ 5ในย่านนี้ทั้งหมด ไม่ว่าประเทศไหนๆล่ะตกเป็นขี้ข้าเป็นเมืองขึ้นของเขาหมดเลย ตกลงเป็นว่าที่อยู่แถวนี้ที่รอดเนี่ย เหลือประเทศไทยอยู่ประเทศเดียว แล้วอยู่มาได้ไง อยู่ได้ด้วย พระปิยมหาราช รัชกาลที่ 5ท่านเอาธรรมเอาวินัย ปกครองประเทศไทย แล้วท่านก็นำ ประเทศไทยฝ่าวิกฤตมาได้ ลูกหลานไทยตอนนี้อาจจะไม่รู้ ว่าเรา โดยพระบาทสมเด็จพระปิยมหาราชของเรา ท่านสู้มาอย่างไง ตรงนี้อยากจะฝากพระปรีชาสามารถ ของ รัชกาลที่ 5เอาไว้ให้ลูกหลาน ไทยทั่วโลกฟังด้วย รัชกาลที่ 5ท่านก็ใช้ สะอาดกระเบียบหรือธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ ปกป้องรักษาแผ่นดินไทย และคนทั้งชาติเอาไว้ได้ ท่านทำยังไง ไปอ่านดู ในประวัติศาสตร์ ท่านบอกถึงยังไงยังไง ทั้งฝรั่งเศสทั้งอังกฤษมันไม่เอาเราไว้แน่ ท่านถึงกับปรารภเคยคิดจะสละราชบัลลังก์ แต่ว่าเชื้อพระวงศ์ เอาละโดยเฉพาะเชื้อพระวงศ์ที่สำคัญ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงทัดทานบอกว่า ยังไงยังไง ก็ต้องไม่สละราชสมบัติ ถึง สู้ไม่ได้ ก็ต้องสู้ เป็นยังไงก็เป็นกัน ถึงยังไงก็ต้องสู้ เพราะว่า ชื่อของเรามันชื่อว่าไทย สู้ แล้วก็พระองค์ ก็ครับผู้ที่ใกล้ชิดก็วางแผนสู้กัน ชนิด แพร่งพรายก็ไม่ได้ แต่ต้องสู้สู้ได้อะไรไม่น่าเชื่อ ท่านก็มองว่าอย่างนี้ เวลาฝรั่งเขาไปยึดประเทศไหนน่ะ ก่อนที่เขาจะใช้อาวุธเข้ามาคุกคาม เขาจะใช้เป็นหมากสุดท้าย หมากต้นเขาจะทำไง หมากต้นน่ะเหรอ เอาศาสนาเขามาให้นับถือ ถ้านับถือศาสนาเขาปุ๊บอ๋อยอมแล้ว เขาก็เอาผู้นำทางศาสนามาแล้วก็ครอบครองเลย นั่นอย่างหนึ่ง อย่างที่สอง เอาผลประโยชน์มาใส่ แล้วให้คนไทยแย่งกัน เมื่อเอาผลประโยชน์มาใส่ มันจะต้องแย่งกัน มันจะทะเลาะกัน เมื่อทะเลาะกันเมื่อไหร่ ขาดความสามัคคีเมื่อไหร่ ฆ่ากันแล้วเดี๋ยวไอ้ฝ่ายแพ้มันจะต้องไปหาเขา เขาก็จะได้ ถือโอกาส เอากำลังเขาเข้ามาแล้วก็ตกลงกับฝ่ายแพ้ว่าเฮ้ยถ้าช่วยกัน แล้วชนะแล้วก็ งาน เองต้องให้ข้าปกครองประเทศ ไอ้นั่นยังไงก็ได้เป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ช่วยกันปกครองประเทศไอ้คำว่าช่วยกันปกครองประเทศนั้นไม่ใช่หรอก ก็ต้องตกเป็นขี้ข้าเขาไป บทสรุปท่านมองออกว่าไง หมากต้นน่ะเหรอ เอาศาสนาเขามาให้นับถือ ถ้านับถือศาสนาเขาปุ๊บอ๋อยอมแล้ว เขาก็เอาผู้นำทางศาสนามาแล้วก็ครอบครองเลย นั่นอย่างหนึ่ง อย่างที่สอง เอาผลประโยชน์มาใส่ แล้วให้คนไทยแย่งกัน เมื่อเอาผลประโยชน์มาใส่ มันจะต้องแย่งกัน มันจะทะเลาะกัน เมื่อทะเลาะกันเมื่อไหร่ ขาดความสามัคคีเมื่อไหร่ ฆ่ากันแล้วเดี๋ยวไอ้ฝ่ายแพ้มันจะต้องไปหาเขา เขาก็จะได้ ถือโอกาส เอากำลังเขาเข้ามาแล้วก็ตกลงกับฝ่ายแพ้ว่าเฮ้ยถ้าช่วยกัน แล้วชนะแล้วก็ งาน เองต้องให้ข้าปกครองประเทศ ไอ้นั่นยังไงก็ได้เป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ช่วยกันปกครองประเทศไอ้คำว่าช่วยกันปกครองประเทศนั้นไม่ใช่หรอก ก็ต้องตกเป็นขี้ข้าเขาไป บทสรุปท่านมองออกว่าไง พระองค์มองออกว่า สะอาดและระเบียบ หรือธรรมวินัยเท่านั้นแหละ ที่จะ ป้องกันประเทศไทยได้แม้ประเทศเล็กๆไม่มีอาวุธยุทธภัณฑ์อะไรเลยแต่เราจะสู้ได้ เพราะรู้หลักเข้ามาแล้วอ๋อศาสนาของเขาเหรอหลักธรรมไม่แน่นเท่าศาสนาพุทธ ตอนนั้นขรัวโตยังอยู่ด้วย พระเถระในแผ่นดินนี้มีหลายท่าน ที่เป็นต้นแบบของการปกครองคณะสงฆ์เป็นต้นแบบความประพฤติดีงามทำวิตามธรรมวินัยของคณะสงฆ์ มีอยู่ ยังเต็มแผ่นดิน เพราะฉะนั้น จะได้อาศัยพระสงฆ์นี่แหละเป็นต้นแบบของความสะอาดความเป็นระเบียบ ในฝ่ายทางธรรม แต่ว่าในฝ่ายทางโลก จะให้แตกสามัคคีนั้นไม่ได้เราต้องฝึก แล้วพระองค์ก็ลงมือฝึกคนไทยให้มีวินัย บอกนี่แหละมีวินัยแล้วจะไม่โดนล่าเป็นเมืองขึ้น พระองค์มองอย่างนั้น แล้วพระองค์ทำยังไง ฝ่ายสงฆ์ให้ควบคุมความสะอาดทางใจทางกายไว้ ฝ่ายโลกท่านจะจัดระเบียบคน ไม่ให้คนไทยทะเลาะกัน ทั้งแผ่นดิน เรื่องนี้ ไม่ค่อยมีใครพูดวันนี้ขอพูด แล้วว่าไม่เคยไปเทศที่ไหนด้วยวันนี้ขอพูดละ พระองค์ท่านทำไง พวกเราอ่านประวัติศาสตร์ชาติแล้วตีไม่แตก อ่านแล้วปล่อยเลย พระองค์ท่านถึงกับบันทึกเองเอาไว้หลวงพ่อมีโอกาสได้อ่านลายพระหัตถ์ ตรัสว่า เราต้องซ้อมรบ แต่การซ้อมรบของเรานั้นใช้อาวุธยุทธภัณฑ์ไม่ได้ ถ้าเราใช้อาวุธหนึ่งอาวุธเราก็มีน้อยสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเอาอาวุธมาสู้ที่แพ้แน่ๆ แล้วไงล่ะ เอาความมีวินัยเอามีความมีระเบียบไปสู้ ทำยังไง บอกถ้าคนไทยไม่ทะเลาะกันเองไม่รบกันเองแล้วก็มันกินเราไม่ลงหรอก ตามหลักธรรมว่าอย่างนั้นท่านเอาธรรมวินัยเป็นตัวตั้งแล้วทำไง ก็ ที่เราอ่านในประวัติศาสตร์ก็จะเจอว่า รัชกาลที่ 5เสด็จประพาสทางเรือนี่โอ้โหบ่อยเหลือเกิน ที่เรียกกันว่าประพาสต้น ท่านเสด็จไปทางเรือ ไปถึงไหนไหนไม่ไปทางบกไปทางเรือ แล้วได้อะไร ได้วินัย และได้ระเบียบและความสะอาด ของคนไทยทั้งสองฝั่งน้ำ เป็นไง เมื่อท่านเสด็จไป ทหารที่มีอยู่เท่าไร ตำรวจที่มีอยู่เท่าไรไป แบ่งไปสองฝั่งน้ำ ไปจัดประชาชนไว้ต้อนรับฉัน ทำให้เป็นหมวดทำให้เป็นหมู่ทำให้ดีจัดไป เป็นหมวดเป็นหมู่อย่างดี สองฝั่งแล้วก็ต้องทำความสะอาดด้วยเพราะต้อนรับท่าน แต่ลึกๆสร้างความสามัคคีและความมีวินัยให้กับคนไทยสองฝั่งน้ำ โดยมีตำรวจทหารเป็นต้นแบบความมีวินัย ความมีระเบียบ ตำรวจและทหารจะช่วยกันจัดระเบียบจัดวินัย แล้วก็ทำความสะอาดบ้านเรือน สองฝั่งน้ำ มีอะไรควรแก้ไขท่านก็ชี้ให้เลยสองฝั่ง ขยันเสด็จประพาสเหลือเกินเลย แล้วมีวันหนึ่ง เสนาบดีก็ประชุม แล้วก็ต่อว่าท่าน ต่อว่าการเสด็จประพาสอย่างนี้ สิ้นเปลืองงบประมาณโดยใช่เหตุ ท่านจึงแถลงให้ที่ประชุม บอกนี่ ไอ้ที่ฉันไปนะ ไอ้ที่ฉันไปทางเรือเนี่ยไม่ใช่อะไรคือเขาจะให้ไปทางบกแทนจะได้ไม่วุ่นวายบอกไอ้ที่ฉันไปทางเรือนี่จริงๆฉันซ้อมรบนะ แต่การซ้อมรบเนี่ยเราประเทศเล็ก ไปซ้อมรบให้มันรู้แล้วก็เดี๋ยวทั้งสองประเทศใหญ่อย่างฝรั่งเศสอย่างอังกฤษมันถล่มเราตาย แค่เตรียมซ้อมรบมันก็ถล่มแล้ว เพราะฉะนั้น ซ้อมรบ แบบอริยะ ซ้อมรบแบบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ซ้อมด้วยรบจริง แต่เอาท่านเอามาซ้อมรบทำไมล่ะ ก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช้ธรรมวินัยรบกับกิเลส เพราะฉะนั้นรัชกาลที่ 5พระองค์ก็เอาธรรมวินัยที่ปรับมาอยู่ในรูปของสะอาดระเบียบ มันรบกับกิเลสของคนไทย ให้หันหน้ามาปรองดองกัน สองฝั่งน้ำที่เคยไม่ค่อยจะลงรอยกันแต่ถูกเกณฑ์ให้มาจัดระเบียบ ทำความสะอาดสองฝั่งน้ำมันต้องช่วยกัน กลายเป็นรวมคนไทยให้มีธรรมวินัยหรือมีความสะอาดมีความเป็นระเบียบหรือ มีธรรมาวุธ ที่จะสู้ทั้งกิเลสในใจ เอาธรรมวินัยเปรี้ยงลงไป แล้วมันจะได้ฆ่ากิเลสในใจของมันด้วย เป็นธรรมาวุธฆ่ากิเลส แล้วเป็นธรรมาวุธ เป็นธรรมาวุธฆ่ากิเลสยังไม่พอเป็นธรรมาวุธสำหรับเชื่อมความสามัคคีของคนไทยสองฝั่งน้ำ เพราะฉะนั้นแย่เท่าไหร่ก็ไม่แตก ถึงกับมีจารึกของบาทหลวงเอาไว้เขาบอกว่า จะจัดประเทศไทยว่าเป็นประเทศศิวิไล ก็จัดไม่ได้ เพราะว่าแม้แต่ บ้านเรือนเรื่องรั้วอะไรมันยังไม่ค่อยจะมีนะ เราอยู่ หน้ากันกระจัดกระจายอยู่กระท่อมกระจอกงอกง่อยก็มี เพราะฉะนั้นอยากจะเรียกว่าเป็นประเทศ ไม่ศิวิไล แต่ว่าพูดไม่ถนัดเพราะ อะไร เพราะว่า มีอยู่สองสิ่ง ที่เชิดชูได้ ว่าไม่ได้น้อยหน้าชาติไหน คือวัดกับวัง วัดนี่งามสองฝั่งน้ำไปดูเหอะ และวัง ใช้ฝีมือในการสร้างกันสุดๆศิลปกรรมฝากกันไว้วัดกับวัง เพราะฉะนั้นจะว่า ไม่ศิวิไลเป็นไอ้เมืองป่าเถื่อน ก็พูดไม่ได้เพราะของดีก็มีอยู่ที่วัดกับวัง แต่ไอ้กระจอกงอกง่อยสองฝั่งทาง เขาก็อยู่กันสบายเพราะอะไร เอาผลประโยชน์แย่ลงไปเท่าไหร่มันไม่ทะเลาะกัน มันทำท่าจะแย่งกันเหมือนกันมันบันทึกเอาไว้ มันแย่งกันเหมือนกันแหละ เหมือนอย่างกับจะตีกันเพราะไม่ค่อยจะลงรอยกันอยู่การค้า แต่พอมันได้เงินไปแล้วมันไปทำนุบำรุงวัดกับวังที่เดียวกัน มันก็เลยไม่แตกกันสักที บ้านเมืองไทยจึงอยู่กันมาได้อย่างนี้ ธรรมะและวินัย ได้รักษาฝ่ายสงฆ์เอาไว้มา ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล จนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน และธรรมะและวินัยนี้ ก็ได้รักษาประเทศไทยมา ตามยุคตามสมัยที่พระมหากษัตริย์ จะ เอามาปรับใช้กับประชาชนของท่าน ก็เป็นความหลังที่อยากจะฝากเอาไว้ ให้กับคนไทยยุคนี้ วันนี้นะ จะทำอะไรแล้วก็ขอให้คำนึงถึงธรรมวินัยเป็นหลัก พวกกูพวกมึงอะไรอย่า เอาธรรมวินัยเป็นหลัก เขาถึงกับแบ่งแผ่นดินไทยเป็นซีกๆไปแล้ว ว่าฝั่งขวาของแม่น้ำเอาไปอังกฤษ ฝั่งซ้ายแม่น้ำฝรั่งเศสจะเอาแต่โดยอาศัยธรรมวินัย ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปิยมหาราช เอามาใช้ในการ ทำสงคราม ต้องสงครามป้องกันอิสรภาพหรือสงครามต่อสู้การล่าอาณานิคม เพราะฉะนั้น การรักษาแผ่นดินไทย ให้รอดมาถึงพวกเรานี้ เขาได้ ใช้ธรรมวินัยนะเป็นเครื่องมือมาตลอด เพราะฉะนั้นนะ ขอฝากไว้กับลูกหลานไทยทั้งโลก ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรนะ รวมทั้งชาวพุทธทั้งโลกด้วย ว่า ช่วยกันรักษาธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ให้ดี และให้รู้จักนำไปใช้ อย่าทำอะไรตามอำเภอใจ เอาความโลภ นำหน้า ไม่ได้ตามที่โลภก็โกรธกัน ก็เอาโทสะมาร่วม ถ้าได้อย่างใจก็ไม่รู้จักพอเอาโมหะเข้ามาร่วม ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็ดูกันแล้วกัน ไอ้เจ้าประเทศใหญ่ๆที่มันเคยล่มสลายในโลกนี้ มันมีหลายอาณาจักรมาแล้ว อาณาจักรโรมที่ยิ่งใหญ่ก็พังไปแล้ว อาณาจักรกรีกที่เคยยิ่งใหญ่ก็พังไปแล้ว อาณาจักรต่างๆในอดีตพังไป แต่อาณาจักรไทยนั่นนะ ซึ่งก็มีแค่หยิบประชาชนอยู่แค่หยิบมือ แต่ได้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงทศพิธราชธรรม เอาธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นใหญ่ ก็เลยช่วยกันรักษาแผ่นดินไทยมาได้ถึงวันนี้ ก็ขอให้คนไทย ทั้งแผ่นดิน รำลึกถึงสิ่งที่บรรพบุรุษของเราทำกันมา ว่าใช้ธรรมวินัยนี้ปกป้องรักษาประเทศชาติบ้านเมืองและพระพุทธศาสนามาอย่างไร แล้วประเทศไทยของเราจะปลอดภัย ไม่ว่ามันจะวิกฤตจากอะไรละ นะวิกฤตเศรษฐกิจก็เถอะ ถ้ารู้จักแบ่งกันกินปันกันกินแล้วก็ เศรษฐกิจจะไปทำอะไรเราได้ แต่ว่า ถ้าฉันมีทุนเยอะฉันจะฮุบให้หมดทั้งแผ่นดินเดี๋ยวได้ฆ่ากันตาย แต่ปันกันกินเมื่อไหร่แล้วก็อยู่ได้ประเทศไทย นะไอ้ปันกันกินไม่ใช่ปันกันกินอยู่ในกลุ่มของเองนะ ปันกันทั้งแผ่นดินให้เพราะแต่ละคนมันก็คนไทย เพราะฉะนั้นมันมีอะไร ก็ปันกันอยู่ปันกันกินปันกันใช้ เดี๋ยวเราก็ประคองประเทศเราไปได้ สะอาดกระเบียบหรือธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก้ไขได้ทั้งโรคระบาด แก้ไขได้ทั้ง การล่าอาณานิคม แก้ไขได้ สารพัดแหละถ้าไม่สารพัด จะนำพระพุทธศาสนาฝ่าวิกฤตโลกมาได้ถึง 2,564 ปีได้ยังไง ฝากไว้เนอะลูกหลานไทยทั้งแผ่นดิน